ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นเวลาทั้งหมด แปด ปี เจ้าตัวน้อมรับทุกคดี ขณะนี้ส่งตัวถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว หลังจากช่วงเช้าเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที พันตำรวจเอกคมวุฒิจองบุญวัฒนา ผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมือง ท่าอากาศยานกรุงเทพ กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง ได้นำบุคคลตามหมายจับนั่นคือ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี มาส่งต่อศาล พอเดินทางมาถึงศาล นายทักษิณชินวัตรยอมรับว่าตนเองนั้นเป็นจำเลยที่หนึ่ง จากทั้งหมดสามคดีมีดังต่อไปนี้คดีที่หนึ่ง คดีทุจริตปล่อยกู้ Exim Bank ตัดสินเป็นคดีแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นคดีหมายเลขแดงที่อมสี่ทับสองห้าห้าหนึ่ง ระหว่างคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ นายทักษิณเป็นจำเลย ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก สาม ปี คดีที่สอง คดีหวยบนดิน เมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นคดีหมายเลขแดงที่อมสิบทับสองห้าห้าสอง ระหว่างคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ นายทักษิณเป็นจำเลยที่หนึ่งกับพวกรวม สี่สิบเจ็ด คน พิพากษาจำคุก สอง ปี คดีที่สาม คดีแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ให้ชินคอร์ปตัดสินเป็นคดีที่สามเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นคดีหมายเลขแดงที่อมห้าทับสองห้าห้าหนึ่ง ระหว่างอัยการสูงสุดเป็นโจทก์ นายทักษิณเป็นจำเลย พิพากษาจำคุก ห้า ปี จึงรับตัวจำเลยหรือจำเลยที่หนึ่งคือนายทักษิณในคดีทั้งสามดังกล่าว และศาลได้แจ้งให้นายทักษิณทราบคำพิพากษาแล้ว สรุปคือสำหรับการรับโทษต่อคดีปล่อยกู้ Exim Bank และคดีหวยบนดิน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ให้รับโทษต่อคดีปล่อยกู้ Exim Bank โทษ สาม ปี กับคดีหวยบนดินโทษ สอง ปี ให้นับโทษซ้อนกัน แต่ทั้งสองคดีแรกนี้ให้นับโทษต่อคดีที่สาม คือคดีแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ให้ชินคอร์ปที่มีโทษ ห้า ปี ดังนั้นจึงเอาโทษ สาม ปีมาบวก ก็เท่ากับนายทักษิณต้องติดคุก แปด ปีนั่นเอง และวันนี้เองยังมีบุคคลหนึ่งขึ้นศาลพร้อมนายทักษิณด้วย นั่นคือนายสุเทพเทือกสุบรรณ คดีจัดจ้างสถานีตำรวจทดแทน และโครงการก่อสร้างอาคารที่พักหรือแฟลตตำรวจจำนวน สามร้อยหกสิบเก้า แห่ง สุดท้ายแล้วศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องนายสุเทพกับพวก หก คน และยังมีรายงานด้วยว่า ระหว่างที่นายทักษิณมาถึงศาล นายสุเทพอยู่ในห้องพิจารณาคดีตลอดเวลา เมื่อฟังคำพิพากษาเสร็จ นายทักษิณก็เดินทางไปยังเรือนจำแล้ว ทั้งคู่เลยไม่เจอหน้ากัน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ